ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแอปพลิเคชัน Clubhouse นะครับกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งมีห้องต่างๆ มากมายให้เราเข้าไปเรียนรู้นะครับ ไปฟังแล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์นะครับ ซึ่งห้องที่ผมเนี่ยให้ความสนใจนั่นก็คือเป็นห้องของ Influencer และ Agency ครับ ซึ่งผมเนี่ยได้นำข้อมูลที่ผมได้เรียนรู้มาตลอด สอง อาทิตย์เนี่ยนะครับ มาย่อยนะครับ เพื่อที่จะแชร์ให้กับคนที่อยากจะเป็นบล็อกเกอร์ไปอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ให้เข้าใจครับว่าสิ่งที่เราควรจะทำต่อไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมคุณนะครับจากออนไลน์กับคุณครับ และถ้าหากคุณนะครับสนใจที่อยากจะเป็นบล็อกเกอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคุณควรจะดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ให้จบครับ และตอนสุดท้ายนะครับผมจะแจก Clubhouse Invite นะครับผมจะให้เล่นเกมกันนะครับ และผมจะสุ่มแจก Clubhouse Invite ใครอยากจะเข้ามาใน Clubhouse นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำนะครับในตอนสุดท้าย สิ่งแรกเลยและเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ผมได้เรียนรู้จาก Clubhouse จากอินฟลูเอนเซอร์คนอื่น หรือว่าจากเอเจนซี่ก็ตามนะครับ นั่นก็คือตอนนี้นะครับเรามีบล็อกเกอร์มีอินฟลูเอนเซอร์จำนวนมากเลยนะครับในประเทศไทย แต่คนจำนวนมากเหล่านี้ครับเขาเน้นไปทำเพจเป็นส่วนใหญ่ครับ เพราะว่า Facebook Page นะครับมันสามารถทำได้ง่าย แล้วก็มันสามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ในมุมมองของเอเจนซี่นะครับเขามองว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือบล็อกเกอร์ในประเทศไทยนะครับให้ความสำคัญกับ Facebook Page มากเกินไปครับ ซึ่งถ้าหากเป็นเอเจนซี่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยแคร์กับ Facebook Page เลยครับเขาเนี่ยจะไปแคร์ในเรื่องของ Instagram ซะมากกว่า เพราะ Instagram เนี่ยได้รับความนิยมในต่างประเทศที่มากกว่า ดังนั้นเนี่ยเอเจนซี่ต่างประเทศนะครับเขาจะมองหาอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่มี asset นะครับที่มากกว่า Facebook Page ดังนั้นนะครับคนที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์และบล็อกเกอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องมองหาการขยาย asset ของตัวคุณเอง คุณจะต้องหันไปเพิ่ม asset นะครับในโซเชียลมีเดียอื่นๆ นอกจาก Facebook ครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram Clubhouse เองก็ตามนะครับที่กำลังได้รับความนิยม คุณจะต้องเพิ่มนะครับ follower ของคุณให้ได้ในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม เพราะว่าเมื่อเอเจนซี่ต่างประเทศหรือว่าเอเจนซี่ในไทยเองนะครับเขามองมาที่อินฟลูเอนเซอร์อย่างคุณนะครับ แล้วคุณมี asset ที่มากกว่าคนอื่น ๆ เนี่ยนะครับ คุณก็ย่อมจะได้รับประโยชน์ที่มากกว่าคนอื่น ๆ ได้รับการพิจารณามากกว่าคนอื่น ๆ นั่นเอง และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับที่เอเจนซี่เขาย้ำย้ำย้ำมาโดยตลอดนั่นก็คือการทำ WordPress นะครับ การทำเว็บไซต์เป็นของตัวคุณเอง เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมคุณควรจะทำ WordPress เป็นของตัวเองนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ในมุมมองของเอเจนซี่เขามองว่าถ้าหากเขาจ้างให้บล็อกเกอร์เนี่ยนะครับโพสต์โพสต์บนเพจนะครับโพสต์เหล่านี้ครับมันจะอยู่ได้แค่สูงสุดแค่ สอง อาทิตย์เองครับ เพราะว่ามันจะ go viral นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะตายไปนะครับ คนก็จะ search หาไม่เจอ แต่ว่าถ้าหากบล็อกเกอร์คนนั้นนะครับ เอาคอนเทนต์ตรงนี้ไปโพสต์บนเว็บไซต์ด้วยนะครับ ไอ้คอนเทนต์ตรงนี้นะครับ มันจะถูกค้นหาเจอโดย Google นะครับ และมันจะอยู่ไปเป็นแบบระยะเวลาที่ยาวนานเลยนะครับ ซึ่งจะต้องมีการทำ เอส อี โอ ร่วมด้วยครับ ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เอเจนซี่นะครับเขาย้ำย้ำย้ำมากๆเลยว่า บล็อกเกอร์ในปัจจุบันนี้ควรจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวคุณเองครับ ข้อดีข้อที่ สอง ที่คนเข้ามาแชร์นะครับเขาบอกว่าเวลาเนี่ยมีคนโพสต์คอนเทนต์แล้วมันเป็นไวรัลนะครับ แล้วถ้าหากเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีคอนเทนต์ที่ตรงกับไอ้โพสต์ที่เป็นไวรัลนะครับ เราจะได้อานิสงส์ครับ เราจะได้กินบุญเก่า เราจะได้กินบุญของคนคนนั้นมาด้วยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ สมมติว่ามีบล็อกเกอร์ A นะครับเขาไปโพสต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเมืองน่านครับ แล้วตัวคุณนะครับเป็นบล็อกเกอร์ B แล้วคุณมีคอนเทนต์ที่เขียนไว้บนเว็บไซต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเมืองน่าน เมื่อไอ้บล็อกเกอร์ A เนี่ยนะครับเขาโพสต์คอนเทนต์แล้วมันเป็นไวรัลมากนะครับ คนก็อยากจะไปน่านถูกต้องไหมครับ แล้วคนจะไปค้นหาข้อมูลจากที่ไหน เขาก็ต้องไปใน Google ครับ แล้วถ้าหากคุณมีเว็บไซต์ที่ตรงกับเนื้อหาเกี่ยวกับเมืองน่านเนี่ยนะครับ Google จะดึงคอนเทนต์ของคุณขึ้นมาโชว์ครับ แล้วคุณก็จะได้รับอานิสงส์ คุณจะได้รับผลบุญจากท่านบล็อกเกอร์ A คนนั้นนั่นเอง เห็นไหมครับว่าถ้าหากคุณมีเว็บไซต์นะครับ คุณจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญถ้าหากคุณเป็นไอ้บล็อกเกอร์ A เนี่ยนะครับ คุณก็คงไม่อยากจะให้ผลบุญของคุณเนี่ยไปตกถึงคนอื่นใช่ไหมครับ คุณก็ควรที่จะสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวคุณเอง เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ของคุณเองนั่นเองนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณคงจะรู้แล้วว่าการมี WordPress หรือว่าเว็บไซต์เนี่ยมันสำคัญกับคุณยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะครับวิธีการสมัคร WordPress นะครับเอาไว้ให้ใน description นะครับ คุณไปสมัครผ่านลิงก์ของผมได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับผมได้สอนวิธีการใช้งาน WordPress แบบเบื้องต้นเอาไว้นะครับ คุณไปดูเพิ่มเติมนะครับ ถ้าหากคุณติดตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เช่นกันครับ และในฐานะที่ผมนะครับเน้นทำเว็บไซต์มาตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็ไม่ค่อยได้เน้นทำแฟนเพจสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะบอกเลยว่าเว็บไซต์เนี่ยมันให้ประโยชน์กับคุณได้ถึง สาม ข้อเลยนะครับ ข้อแรกที่ผมมองเห็นนั่นก็คือ คุณจะได้รายได้ผ่านทางการทำ guest post ครับ guest post ก็คือเว็บไซต์ดังๆเนี่ยนะครับเขาจะมาจ้างให้คุณเนี่ยนะครับ ลงบทความที่เขาเขียนมาครับ แล้วคุณก็จะได้รับเงินจากการลงบทความนั้นๆ แบบที่ สอง ก็คือคุณจะได้รับ sponsorship ครับ เมื่อถ้าคุณมีเว็บไซต์เนี่ยเว็บไซต์เขาก็อยากจะจ้างให้คุณเขียนสปอนเซอร์เขียนรีวิวสินค้าของคุณลงเว็บไซต์นะครับ และแบบที่ สาม นะครับนั่นก็คือการซื้อ backlink นะครับ ซึ่ง backlink ก็คือการใส่ลิงก์นะครับกลับไปยังบริษัทที่เขาจ้างคุณ ผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าคุณมีเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ของคุณเนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือ มีคนเข้ามาดู และเมื่อคุณใส่ลิงก์นะครับในบทความลิงก์ไปยังบริษัทนั้นๆนะครับ Google นะครับมันจะมองว่าคุณเนี่ยเชื่อถือไอ้บริษัทนั้นๆที่คุณลิงก์ไปหา คุณให้เครดิตเขา คุณเชื่อเขาว่าเขาเนี่ยน่าเชื่อถือได้ ดังนั้นเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยเขาถึงจะยอมซื้อ backlink จากเว็บไซต์ของคุณ ถ้าหากคุณยิ่งมี traffic เยอะ ยิ่งน่าเชื่อถือได้นะครับเขายอมที่จะจ่ายเยอะๆเลยนะครับเพื่อที่จะซื้อ backlink ของคุณ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ตามที่ผมได้สัญญาเอาไว้ว่าผมจะแจก Clubhouse Invite นะครับ ซึ่งผมจะแจกถึง สาม Invite นะครับ โดยผมมีกติกา สาม ข้อครับ ข้อแรกนะครับ คุณไปกดไลค์แฟนเพจบน Facebook ของผมนะครับ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ ข้อที่ สอง กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ และข้อที่ สาม นะครับ พิมพ์บอกผมว่า คุณอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม และอยากจะได้คอนเทนต์อะไรจากช่องออนไลน์กับคุณครับ คุณอยากจะให้ผมสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรพิมพ์บอกไว้เลยครับ และผมจะสุ่มนะครับเลือก สาม คนนะครับภายในวันที่ ห้า มีนาคมนี้นะครับ โดยผมจะพิมพ์ตอบ reply คนที่ได้รับ Clubhouse Invite นั่นเองนะครับ โอเค มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ผมฝากให้คุณกดไลค์นะครับ กดแชร์ และกด subscribe ช่องนี้ไว้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ครับ ขอบคุณอย่างมากเลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ